สวัสดีจ้า สวัสดีวันเสาร์สดใส หัวหน้าจร๊ยทำอะไรครับผม อุ๊ย มีหน้าซีเรียสด้วยนะคะ ทักทาย FC ทุกคนทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็อยู่ในสายดันเหมือนเดิมนะจ๊ะ เออ สายดันตีนตะขาบ จวดๆ ค่ะมื้อนี้ ก็จวดบ่ไกล <laughs> มีแต่รถห้าง มีอะไรในใจหรือเปล่า <laughs> ห้างนี่ ฮอนกฮูกคือหอหีบ ฮะ ถ้าฮอนกฮูกมันสิเป็นอีกคำหนึ่ง <laughs> อีกความหมายหนึ่งอะนะ เออ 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 ได้เหงื่อแต่เช้าเลยหัวหน้าจร๊ย โอ้ย เข็มขัดก็มีก็บ่ใส่เด้ มากางเกงยกดากนี่ นี่ค่ะ รถเกี่ยวของหัวหน้าจร๊ย เดี๋ยวไปเบิ่งน้องเล็ก ของน้องเล็กเป็นหยังอีก อุ้ย เอาให้อยู่เด้อน้องเด้อ นี่แหละค่ะ เป็นทั้งคนขับ เป็นทั้งคนซ่อม เอามันจังปานนี้ล่ะทุกคนค่ะ งานเล็กๆ น้อยๆ เล็กเทเลซ่าทำได้ นี่ อย่าว่าแต่เล็กน้อยๆ เถอะ รถแก่ข้าวน้องยังต่อเองนะพี่น้องเอ้ย จังบ่พู้นเด้อ เอารูปมา โอ้ เอารูป เอาภาพค่ะ เก็บภาพมาฝาก FC นะคะ หลายๆ ท่านคิดถึง นี่ มีทั้งมินิน้อย 305 แล้วก็ฮิตาชิ ZX 130 อันนี้เจ้าแคท อันนั้นเจ้าคุณปู่ ป๊าด เพิ่นจอดเรียงลำดับดีขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เจ้าคุณปู่ค่ะ เอิ้นรถไถรถบดอยู่พุ้นล่ะค่ะ ทุกคน นั่นนั่นนั่น ป๊าดจิโท โอ้โห คุณปู่ค่ะ โอ้ ได้ยินว่าคุณปู่เขาใส่เครื่องใหม่เด้พี่น้อง ไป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  เดี๋ยวเจ้ผึ้งพาไปเบิ่ง โอ้ อันนี้เจ้าฟันปีศาจ ตอนนี้เป็นเจ้าฟันสนิมไปก่อนนะคะ ฟันสนิมไปก่อน ใส่ละเบิ่ง นี่ ไอ้เบิ้มต่อแล้ว ต่อแล้ว นี่พี่น้อง พี่น้อง ที่คลิปก่อนหน้านี้จะมีที่เจ้ผึ้งมาถ่ายที่พี่เบิ้มเอาลงนะ เอาเครื่องนี้ อันนี้ต่อแล้วจ้ะพุ่น ใส่ท่อไอซอกไอเสียแล้ว เหลือจะต้องออกไปทดลอง เออ น่าจะได้ออกไปทดลองอยู่ว่ามันจะฟาดหรือเปล่าเนาะ เออ อาจจะงานนี้ยังไม่เสร็จนะ เพราะว่ามีกุญแจยังติดอยู่ โอ้ย คุณปู่อ่ะ คุณปู่ทำไป คุณปู่ให้พี่ช่างเบิ่มกับพี่ช่างแจ็คจัดการไปก่อนเนาะ นี่ ส่วนเจ้าไข่ลานฟันปีศาจ โอ้ย คิดถึงนะจ๊ะ คิดถึงนะจ๊ะ คิดถึงไข่ลานฟันปีศาจนะจ๊ะ เอา หัวหน้ามาหาหยังอยู่พี่ เอา เปิดเบิ่งเพิ่นจอดเรียงลำดับดากกันไว้ไหม <laughs> โอ้ย มื้อนี้บ่มีหยังค่ะ พามาเบิ่งดากรถ <laughs> เออ จอดเรียงสำราบอยู่ เออ อ้าว นี่แหละช่วงพักผ่อนก็พักผ่อนไปนะจ๊ะ ไอ้ ZX เอ๋ย โอ้ เถ้าแก่จอดจนไม่มี เถ้าแก่ไม่มีตังค์ส่งงวด อ่ะ เดี๋ยว อีกเดือนเดียวได้ออกงานแน่นอน อีกเดือนเดียวได้ออกงาน
ครับ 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 ครับ
โอ้โห โอ้ นี่ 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 อันนี้เพิ่นรูดมาหันนี่พี่น้องนี่ โอ้ย นี่ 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 หาน็อตหากุญแจมาขันใส่
ว่าจู้เลยเลย
อ่า
เดี๋ยว
ใส่ละ รถบดหน่อยอยู่ใส่ละ โอ้ ภารกิจของเจ๊ผึ้งอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ทุกคนคะ วันนี้ <laughs> บ่ได้แล่นนำหัวหน้าเด้ เขาสิไปเป็นคนขับรถบดน้อย เพิ่น โอ้ น็อตมันหลุดออกเลยเหรอ นั่งดีๆ นั่งดีๆ อ่ะ โอ้ น้องเล็ก อ๋อ น้องเล็กไปกับไอ้เทรลเลอร์ สิไปส่งรถบดค่ะ ไปส่งให้เจ๊ผึ้งไปบดก่อน ตอนนี้ก็เตรียมโตเตรียมอันนี้ถ่าแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้น้ำค้างมันยังตกอยู่นะคะ น้ำค้างยังไม่แห้ง เวลาเราไปเกี่ยวอ่ะ มันจะเกี่ยวไม่สวย ข้าวมันจะติดไปกับรวงจะเยอะ ดังนั้นเราก็ต้องให้มันแห้งๆ หมาดๆ แบบดีๆ หน่อย เออ ชาวนาเขาจะได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะทุกคนค่ะ อีเขียว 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 นี่นะ โอ้ย เขียวก็จอดสนิท อ้อย กอดดินเกาะ <laughs> เออ ป่าเย้ยไม่แกะเลยป่าเย้ย อันนี้ก็หัวหน้าจร๊ยขับเลยไม่แกะแท็กเลยนะคะทุกคน <laughs> ก็สิให้แกะจังได้ คนบ่ว่างเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเจ๊ผึ้งสิเอารถปิกอัพออกก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ รถประจำตำแหน่งของเจ๊ผึ้งอีกคันหนึ่ง
เว้ย เออ เอามาเขียว
โอเคค่ะ ติดแล้ว ไป เดี๋ยวเจ๊ผึ้งสิไปขับรถบดเด้อ พบพ้อกันอยู่หม่องรถบดเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ